ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆ Mask Rider กด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำผลงานดีๆมาให้เพื่อนๆด้วยนะครับ Firstguitartoysreview Legend Blade นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่รุ่น ห้าสิบ ปีนะครับ ก็เป็นระบบแบบ ดึงสองส่วนนะครับ ดึงไปดึงกลับแยกเป็นสองส่วนนะครับ นี่นะครับ ก็มีไฟให้ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็สวยงามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ ลำโพงก็ อยู่ด้านบนนะครับ สวิตช์ปิดเปิดก็อยู่ด้านบนนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะ พามาดูอันนี้ก่อนนะครับ รายละเอียดสินค้านะครับ ก็ สายก็ไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ เพราะว่าผมเก็บไปแล้วนะครับ ก็ได้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็สายก็เป็นสายขนาดเล็ก ไม่สามารถใส่ ไซส์ของผู้ใหญ่ได้นะครับ ก็ร้อยผ่านนี่เลยก็ใส่ลำบากอยู่นะครับ ก็เป็นงานเก่าๆงานหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายด้วยนะว่า ความแตกต่างของตัวนี้กับห้าสิบปีต่างกันยังไงนะครับ นะครับ ใส่ฐานก้อนนี้นะครับ นิ้วโป้งชี้ตรงนี้เลยนะครับนี่ จิ้มลงไปเลยนะครับนี่ นี่นะครับ แต่มันไม่ใช่เป็นหลุมให้เราดีๆเป็นแง่งชี้ขึ้นมานะครับ เราก็ต้องเล็งแม่นๆนะครับ ผมก็ได้ใส่ฐานให้ดูแล้วนะครับ ใส่ไปแล้วฐานคาลายนะครับ นะครับ วิธีใส่กลับคืนก็ เดี๋ยววางของก่อนนะครับ นะครับ ก็กดลงไป มันก็จะวิ่งไปโดนไอ้แท่งที่รออยู่นะครับ นี่สักครู่นะครับ ทีนี้เราก็มาเปิด การเปิดเนี่ยจะเป็นการ standby เข็มขัดไม่มีเสียงไพ่วิ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ดึงกลับก่อนนะครับ ครับ มีไฟด้วย ครับ ก็สวยงามอยู่นะครับ ระบบก็คือการที่เราชักตรงนี้นะครับ ครับ เห็นไฟไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ปิดสวิตช์เปิดใหม่ มันจะไม่เป็นการ มีเสียง standby แล้วมันจะแปลงเลย นะครับ ก็มันใส่การ์ดไม่ได้นะ ปึ๊บ เสียงชัดเจน เสียงดังชัดเจนดีนะครับ ก็คือรายละเอียดก็คือ เอ่อ ตัวนี้ ในตัว Legend ห้าสิบ ปี ข้อดีก็คืออันนี้ไม่ใช่ ห้าสิบ ปีนะครับ ตัว ห้าสิบ ปีเนี่ยก็คือจะมีเสียงการใช้ท่าไม้ตาย การใช้ลูกเล่นต่างๆเนี่ยครบครัน ตั้งแต่ Rider Kick ตั้งแต่ Rider Slash ก็คือการใช้ท่าไม้ตายโดย Rider Kick และดาบของเบสนะครับ ก็จะอยู่ในปุ่มด้านบนของตัว ห้าสิบ ปีเลย แต่ข้อเสียของ ห้าสิบ ปีคือ เราไม่สามารถ Turn Up ได้เองนะครับ ต่อให้เราดึงมาเงียบดึงปุ๊บ ก็จะเปรียบเหมือนค่าปิดสวิตช์ ก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่มีเสียง Turn Up จนกว่าเราจะมากดปุ่มด้านบนของรุ่น ห้าสิบ ปีนะครับ นี่คือข้อเสียจะข้อดีรุ่นนี้คือ นี่แหละครับ คือให้เราอินกับการดึงได้จริง เห็นไหมครับ แต่ ห้าสิบ ปีทำไม่ได้นะอย่างนี้ต้องรุ่นนี้เท่านั้นที่ทำได้ ก็ถ้าเป็น ดี เอ็กซ์ กับ ซี เอส เอ็ม ก็จะดึงตรงนี้กลับดึงไปดึงปิดเปิดฝาได้ทันทีนะครับ ส่วนฝาข้างในเนี่ยเป็นแบบระบบกลวงๆนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะนี่ครับ มันกลวงลุกเข้าไปอย่างนี้เลย แต่ถ้าเป็น ซี เอส เอ็ม มันจะไม่ลุกเข้าไป มันจะด้านนู้นมันจะแบนด้านในเลย มันจะไม่กลวงอย่างนี้แล้วมันมันจะมันอันนี้มันเหมือนกล่องโล่งๆด้านในอะครับ มันจะเข้าไปได้เลย ทีนี้ตัว ซี เอส เอ็ม ก็มีให้ทดลองดูนะครับ นี่ช่องเราต้องมีบริการทุกอย่างนะครับ จริงๆมันก็สามารถทำให้มันเห็นด้านในได้นะ แต่ไม่อยากทำ เพราะว่า <laughs> กลัวมันจะเป็นอย่างอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวดูให้ทันนะครับ แรงมาก แต่ไม่ได้ให้ดูนะครับ ถ้าอยากดูก็ต้องคอมเมนต์แล้วก็รอดูคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสับสนนะครับ ว่าตกลงจะมารีวิวอะไรครับ เนี่ยเนี่ยพูดไม่ขาดคำติดแล้ว ให้ดูเลยนะครับ เนี่ย ถ้าดึงช้าเกินไปก็ติดนี้แต่ไม่พังนะครับ ก็แก้ได้ ก็ดึงกลับนะครับ แค่นี้เอง ก็ดึงให้มันถูกจังหวะ แต่ถ้าเกิดผิดจังหวะก็แก้ได้ แต่ก็โชคดีเหมือนกันที่มันติดเมื่อกี้เพื่อนๆจะได้เห็นสิ่งที่ผมพูดว่าตัว ซี เอส เอ็ม มันไม่ มันไม่ อ่า ไม่กลวงแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ไม่ ไม่ ไม่ขี้เหร่เลยนะ การมีอันเนี้ย ถือว่าใช้ได้ เปิดสวิตช์นะครับ ก็ต้องจบการรีวิวกันเท่านี้นะครับ ข้อดีข้อเสียกับรุ่น ห้าสิบ ปีก็มีเท่านี้นะครับ ส่วนรายละเอียดก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณาความชอบส่วนตัวเลยนะครับ ว่าอาจจะมีรายละเอียดที่อาจจะแปลกใหม่ที่ผมอาจจะไม่ได้อธิบายตกหล่นไปบ้าง แต่เพื่อนๆสามารถพิจารณาด้วยการตรวจสอบที่การซื้อสินค้าได้เลยนะครับ ดึงกลับด้านบนนะครับ ไม่สามารถดึงตัวนี้กลับได้ แต่ข้อเสีย เออ ข้อดีก็คือมันไม่ติดแบบเมื่อกี้เห็นไหมครับ มันไม่มีการติดกันเกิดขึ้น เพราะว่าข้างในมันกลวงโบไปเลย อันนั้นมันแบน แต่รู้สึกว่า ดี เอ็กซ์ กับตรงนี้จะมีไฟนะไบโพ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ครับ อีกสักรอบนะครับ เปิดสวิตช์เพื่อ standby แต่ต้องมีเสียงไพ่วิ่งนะ ถ้าเป็น ซี เอส เอ็ม หรือเออต้อง ซี เอส เอ็ม เท่านั้น ดี เอ็กซ์ ก็ไม่มีนะครับนะครับ บ๊ายบายนะครับ อันนี้ผมก็จะแถมให้อีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นการวัดเทียบขนาดระหว่าง Legend รุ่นนี้กับทาง ซี เอส เอ็ม นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะว่า ดี เอ็กซ์ มันจะเท่ากับ Legend หรือเปล่า แต่ก็น่าจะเท่านะครับ เพราะว่ามันเป็นของสำหรับเด็ก แต่ทีนี้ ผมจะวัดจากการเอาไอ้ตัวเนี้ยเอาขอบเข็มขัดเนี่ยมาขนานกันนะครับ เพราะว่าถ้าวัดจากตรงกลางมันจะเนียนๆใกล้ๆกันอยู่นะ ขนาดนะ ทีนี้เห็นไหมครับ ห่างกันชัดเจน ตรงนี้ยื่นออกมาตั้งเยอะ ก็แสดงว่าสเกลในส่วน บนกับล่างก็ต้องต่างกัน แต่มันเล็กน้อย แต่มันไม่เล็กอะมันก็เห็นนะ <laughs> ว่าเจนนะครับ แต่ถ้าเกิดวัดเป็นเซนติเมตรจากไม้บรรทัดก็จะชัดเจนเห็นไหมครับ เอามาไว้ฝั่งนี้ อันนี้มันก็เกยออกมาตั้งเยอะ นะครับ ก็คือ ซี เอส เอ็ม Garen แล้วก็เอ่อ เขาเรียกว่านะ Garen Buckle แล้วก็ Blade Buckle นะครับ ครับสองตัว ก็ ซี เอส เอ็ม Blade ก็ต้องรอในอนาคตนะครับว่า ผมจะได้มันมาเมื่อไหร่นะครับ แต่ก็จะมีเซอร์ไพรส์อยู่นะครับว่า ผมจะได้มาเพราะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
Complete.